ก็เรา <coughs> ได้ ทำวัด สวดมนต์ตามปกติ ซึ่งก็ในคำสอนที่พระพุทธเจ้า ท่านสอนเป็นภาษาบาลีแล้วก็มาสวดเป็นภาษาของเรา ก็แปล นี่เพื่อที่ เราได้ฟังบ่อยๆได้ซึมซับบ่อยๆมันก็จะเป็น กุศลสัญญานะคือความจำหมายที่เป็น ฝ่ายที่เป็นกุศล เพราะจิตของเราที่มันคิดไปเรื่อง อกุศลเนี่ยถ้ามันมีตัว กุศลสัญญาได้แทรกซึมอยู่บ้างเนี่ยมันก็จะกลับมา ได้ ได้สติได้ไวขึ้นนะ เมื่อสิ่งเหล่านี้มัน เข้าไป ใน จิตในใจเราบ่อยๆจนเราระลึกอะไรก็ออกมาเนี่ยเป็นคำสอนพระเจ้าบ่อยเข้า ตัวนี้ก็จะไปทดแทนความคิดที่มันไม่เป็นกุศลเป็นฟุ้งซ่านเป็นคิดเลื่อยเปื่อย คิดไร้สาระต่างๆมันก็จะวก เวียนได้มาระลึกถึงกุศล ที่เราได้สวดไปเนี่ยไม่ว่าเป็นคำสวดคำแปลคำอะไรต่างๆมันจะต้องซึมซับ ลงในจิตวิญญาณของเราบ้างไม่มากก็น้อยก็ทำให้เราระลึกถึง แล้วก็ยิ่งคนที่มี จิตเป็นกุศลมากขึ้นก็สามารถนำเอา หัวข้อธรรมที่เราสวดมาเนี่ยมาใคร่ครวญพิจารณา ได้ด้วยนะ แล้วเข้าใจ แล้วคนที่มีกุศลมากขึ้นอีกก็นำเอา หัวข้อธรรมที่เข้าใจแล้วลองมาประยุกต์ใช้ มาประยุกต์ใช้ให้เห็น <coughs> ให้พิสูจน์ให้เห็นผลที่ท่านตรัสเอาไว้ได้ เนี่ยเราจะเห็นว่าแม้แต่กุศลแต่ละคนก็จะมีชั้นไม่เท่ากัน นอกจากเราจะได้ซึมซับในสิ่งที่เป็นกุศลแล้วเราก็ยังนำเอาสิ่งที่ซึมซับเนี่ยมา บ่มเพาะให้แตก งอกออกรากให้เติบโตขึ้นได้เหมือนกันนะ <coughs> อย่างบทที่เราสวดล่าสุดไปเมื่อกี้เนี่ยว่าบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลาย ว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมไป เป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม เนี่ยเป็นปัจฉิมโอวาทด้วยนะ ว่าสังขารทั้งหลายถึงสิ่งที่เราพูดถึงตอนเช้าสิ่งที่มันปรุงแต่งแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่าสังขาร นะแล้วก็เสื่อมไป ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม หมายความว่าเราจะต้องมีสติอยู่เสมอ <coughs> การไม่ประมาทคือการไม่ขาดสติ นะ พอเรามีสติอยู่เสมอเราก็จะ สามารถที่จะ ซ่อมแซม ชะลอ ความเสื่อมความแปรปรวนของสังขารเนี่ยให้ช้าลงได้ นี่ที่เราไม่ประมาทเพื่อที่จะ <coughs> ไม่ให้ กายให้ใจของเราเนี่ยถูก ปรุงถูก ความแก่ความเจ็บความตายครอบงำไป จนไม่เหลืออะไร แต่พอเรามีสติรู้เท่าทันขึ้นมาบ้างเนี่ย จิตของเราที่มันแก่ มันเจ็บมันตายคือมันเกิดมันดับเนี่ย มันก็จะมีช่องว่างที่เป็น อ่าเรียกว่า ไม่แปรปรวนได้ เหมือนกับว่าการเกิดการดับเป็นหัว ท้ายเป็นขั้วสุดท้ายของวัตถุชิ้นหนึ่ง ในระหว่างกลางคือความแปรปรวนนะ <coughs> ถ้าแปรปรวนมากนาน ช่องว่างระหว่างกลางก็ยาว กว้างขึ้น ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนน้อยดับไปแปรปรวนน้อยดับไปช่องว่างก็จะแคบเข้ามา ทีนี้ตัวช่องว่างที่มันแปรปรวนมากน้อยตาม กำลังของสติ เราก็ต้อง สามารถเปลี่ยนแปลงไอ้ความแปรปรวนเหล่านี้ให้มันเป็นความ รู้สึกให้มันเป็นตัวสติสมาธิปัญญา งั้นการเกิดการดับก็เป็นการเกิดการดับที่ประกอบด้วยวิชาเพราะในท่ามกลางมันเป็นตัวกุศล แต่ถ้าเมื่อใดในท่ามกลางเป็นอกุศลมันก็เป็นการเกิดดับของอวิชชา เกิดดับของตัณหาเกิดดับของอุปาทานนะ การเกิดดับแบบนั้นก็ไม่เป็นประโยชน์นะนำไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย นำไปสู่ความ เสื่อม ความทุกข์ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าชีวิตใครเจริญชีวิตใครไม่เจริญก็ดูตรงนั้น ดูช่วงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับความแปรปรวนระหว่างการเกิดดับเนี่ย ว่าใครเกี่ยวข้องได้ด้วยวิชาและอวิชชา บางคนก็มีวิชา มากมีอวิชชาน้อยบางคนมีอวิชชาน้อยมีวิชามาก บางคนก็ไม่มีทั้ง ไม่แน่ว่าเป็นวิชาหรืออวิชชาบางคนก็มีทั้งสองอย่างบางคนก็มีอวิชชาฝ่ายเดียว บางคนก็มีอวิชชา ฝ่ายเดียวมีวิชาฝ่ายเดียวบางคนก็มีวิชาอย่างละครึ่ง อวิชชาอย่างละครึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งนี่มันจะบอกถึงชะตาชีวิต บอกถึงความสุขความทุกข์บอกถึง ความสงบไม่สงบของแต่ละคน ซึ่งเป็นเรื่องที่ น่าศึกษานะถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็อาจจะไม่เห็นความสำคัญเรื่องนี้ แต่ถ้าเราได้ปฏิบัติได้เข้าใจแล้วเราก็จะเห็นความสำคัญว่าโอ้ชีวิตที่ผ่านไปนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นสังขารก็จริงแต่ว่าใน ตัวความแปรปรวนของสังขารเนี่ยเราสามารถ เข้าไปมีบทบาทต่อรองอะไรได้บางอย่าง นั่นเรามีกำลังของสติ ท่านทั้งหลายจงเจริญสติตลอดเวลาคือทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ก็หมายถึงจุดนี้ จุดที่มี สติ สมาธิ ปัญญาเข้าไป จัดการความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเนี่ยให้มันเป็นในฝ่ายกุศล คือฝ่ายวิชา ชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยความ รอบรู้ในกองสังขาร ในสังขารทั้งหลายทั้งปวงแล้วรอบรู้หมดว่ามันไปยังไงมายังไงเกิดยังไงดับอย่างไร มันจะเป็นของเป็นเหตุของสุข ของทุกข์อย่างไรเป็นเหตุของกุศลอกุศลอย่างไรนี่มันจะรู้ เมื่อรู้อย่างนี้ชีวิตมันก็จะเกิดการปล่อยวาง เกิดการไม่ผูกพันด้วย ความแปรปรวนและเปลี่ยนแปลงต่างๆมันก็ ทำงานไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับ ไฟ ที่มันถูก เปลี่ยนแปลงให้เป็นกระแส ของไฟฟ้าที่นำไปใช้ได้หลากหลายประโยชน์ไม่ใช่ทำหน้าที่เผาไหม้อย่างเดียว มันทำหน้าที่เป็นแสงสว่างก็ได้ทำหน้าที่เป็นแอร์เย็นๆก็ได้ ทำให้พี่เป็นตัวอ่านสัญญาณ สื่อสัญญาณคอมพิวเตอร์ต่างๆออกมาเป็นภาษาก็ได้ อันนี้คือ ตัวไฟที่เราเข้าใจและใช้ถูกต้อง สามารถได้ประโยชน์จากมันหลากหลาย ทีนี้ตัวสภาวะธรรมหรือตัวจิตของเราที่เป็นพลังงาน <coughs> เป็น energy เนี่ย ถ้าเราเข้าใจมันถูกต้องมันก็สามารถที่จะใช้กำลังอันนี้ให้เกิด คุณธรรมมากมายให้เกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดเมตตาเกิด ขันติเกิดวิริยะฉันทะเมตตาอะไรเนี่ยเกิดไปเรื่อยๆเพราะว่าเราแปลงในส่วนที่เป็น ลบให้เป็นบวกได้ เพราะชีวิตของเราเนี่ยมันมีความลบคือความแก่ความเจ็บความตายเป็นพื้นฐานความโลภความโกรธความหลงเป็นพื้นฐาน ตัณหา อวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นพื้นฐาน เมื่อเป็นพื้นฐานแล้วเราก็สามารถที่จะ มาทำตัวรู้เนี่ยบ่อยๆพอตัวรู้มันบ่อยๆมันก็แปลง ตัวไม่รู้เรื่อยๆนะเดิน ก้าวหนึ่งรู้ก็แปลงก้าวหนึ่งเดินสองก้าวรู้ก็แปลงสองก้าว บางครั้งเดินไปห้าก้าวแล้วเพิ่งรู้ รู้ตรงไหนมันก็เปลี่ยนแปลงตรงนั้นแหละ นะรู้ตรงไหนก็เปลี่ยนแปลง ซึ่งก็ไม่ยากนะ อามาเคยฟัง นิทานเรื่องหนึ่งที่ว่า แต่ว่าน่าคิดนะ ว่า หนอนทั้งหลายเนี่ย ที่เป็นหนอนผีเสื้อ ในสมัยที่ มันพูดกันรู้เรื่องเนี่ยเขาบอกว่า ตามนิทานเขาเล่าว่าหนอนทั้งหลายเนี่ยเมื่อถึงฤดูกาลเขาจะไปขึ้นพากันไต่ขึ้นบนยอดเขาแห่งหนึ่ง เมื่อไปถึงยอดเขาเนี่ย มันจะพบอากาศ ที่ดี สามารถเปลี่ยนตัวมันจากหนอนดักแด้เนี่ยให้เป็นตัวผีเสื้อได้ นะ ทีนี้พอถึงฤดูกาล พวกดักแด้หรือหนอนผีเสื้อทั้งหลายก็พากันไต่ขึ้นเขาลูกนี้ บางตัวขึ้นไป แล้วไม่รอดก็มีตายก็มี เพราะเหน็ดเหนื่อย หมด อาหารหมดเสบียงหมดแรงซะก่อนบางตัวขึ้นไป ก็เกิดไปกัดไปทะเลาะกันกลางทางกัดกันตายกลางทางก็มี บางตัวขึ้นไปเกือบถึงแล้วถูกแมลงอื่นไปกินถ้าก็มี บอกว่าน้อยตัวมากที่ขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วกลายเป็นผีเสื้อได้ เพราะเราเชื่อเพราะผีเสื้อมันเป็นโดย โดยจะโดยนัดหมายหรือไม่นัดหมายก็ตามเมื่อถึงฤดูกาลมันจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ ท่านบอกว่าเรื่องนี้ฉันใดมนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกันกับฉะนั้นเหมือนกับดักแด้ผีเสื้อ ที่เราพยายามที่จะไต่ขึ้นไปสู่ที่สูง ไต่ขึ้นไปอยู่ที่สูง สูงด้วยลักษณะทางสูงฝ่ายสมมุติก็อยากจะมีลาภมียศมีชื่อเสียงมี สรรเสริญมีสุข พอไปถึงที่สูงแล้วมันก็ปรากฏว่าบางตัวก็ขึ้นถึงบางตัวขึ้นไปถึงเพราะอุปสรรคต่างๆบางคนกำลังหาเงินหาทองอยู่ดีๆก็เกิดอุปสรรค รถคว่ำตายบางคนกำลัง หาเงินทองกำลังรุ่งเรืองอภิโลกค่อยๆเจ็บตาย บางคน กำลัง รุ่งเรืองอยู่ก็เกิดถูกฆ่าตาย บางคนกำลังรุ่งเรืองอยู่ถูก ภัยพิบัติ ทำร้ายอย่างเงี้ย ก็ไม่ไม่รอด นะแต่นี้ ในแง่ของสมมุติเนี่ย แม้จะขึ้นไปถึงยอดแล้วมันก็ยัง ไม่เปลี่ยนแปลงบางตัวขึ้นไปถึงยอดแล้วบอกไม่มีอะไรก็กลับลงมา แต่มีบางตัวเนี่ยขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วเนี่ยมันไม่พอใจเพียงแค่นั้น มัน ต่อด้วยการขึ้นต้นไม้นะในยอดภูเขามีต้นไม้อยู่มันไต่ต้นไม้ขึ้นไป มันไปกินใบไม้ตรงนั้นนะ ปรากฏว่ามันแปลงตัวเป็นผีเสื้อได้เลยแต่บางตัวขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วก็ไม่เห็นว่ามีอะไรก็เดินกลับ แต่บางตัวไม่ยอมไปถึงยอดเขาแล้วยังไต่ต้นไม้ขึ้นไป ก็ปรากฏว่าพอไปขึ้นต้นไม้กินใบนั้นแล้วก็เกิด แตกปีกแตกกิ่งแตกก้านก็บินออกไปเลย เห็นไหม ในตรงนี้ท่านสมมุติว่าเราขึ้นไปถึงยอดของ ภูเขาแล้วเนี่ย ท่านบอกคือเป็นสมถะอยู่ แต่บางตัวไม่ติดอยู่แค่นั้นยังสามารถปีนขึ้นต้นไม้ขึ้นไปอีก หมายความว่านั่นหมายความว่ายกตัวสมถะสู่วิปัสสนา สามารถขึ้นสูงไปกว่านั้นอีก ขึ้นไปสู่ที่สูงก็บินได้นะ หมายถึงว่า เมื่อยกจิตเข้าสู่วิปัสสนาแล้วเนี่ย ก็ สามารถได้ รับ ความเบาสบายเหมือนเราอยู่ในที่สูง ความเบาสบายของจิตเพราะไม่ติดภาวะที่เป็นรูปภพอรูปภพ ก็จิตก็แปลสภาพเป็นจิตที่เบาโปร่งสบาย ก็สามารถที่จะอยู่เหนืออารมณ์ที่หนักได้ อารมณ์ที่หนักคืออารมณ์ที่เป็นโลกธรรมทั้งหลาย สุขทุกข์สรรเสริญเสื่อมลาภเสื่อมยศได้ลาภได้ยศเนี่ยเป็นโลกธรรมที่หนัก แต่พอจิตของเราเข้าสู่วิปัสสนาก็คือ จิตไม่หนักหน่วงด้วยสิ่งที่เป็นรูป หรือนามรูปทั้งหลาย จิตก็มาอยู่กับตัวสภาวะนามธรรมที่เป็นปรมัตถ์เรียกว่าจิตก็เบาโปร่งเบาพร้อม ก็เกิดปีติเกิดปัสสัทธิขึ้นมาได้ไม่ยาก นั่นก็หมายความว่าเขาก็จะแปลงตัวเป็นผีเสื้อ คือบินอยู่เหนือโลกธรรมนั่นเอง อันนี้คือปริศนานิทานสั้นๆแต่มีความหมายมากนะ เพราะฉะนั้นเรา จะสามารถยกจิตของเราเนี่ยอยู่เหนือความคิดได้ไหมอยู่เหนืออารมณ์ได้ไหม ให้มาอยู่กับตัวรู้ที่มันเป็น เสมือนปีก เสมือนปีกทั้งสองนะตัวรู้ที่เกิดจากสติ สัมปชัญญะ นะ นั้นเวลาทำเนี่ยเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆอย่าไปท้อเหมือนตัวหนอนขึ้น ปีนขึ้นดอยขึ้นเขาอะ ให้ไปถึงยอดให้ได้แต่ไปถึงยอดแล้วรู้สึกมันยังไม่เพียงพอก็ขึ้นต้นไม้ต่อนะ มันก็มีโอกาสที่จะเพียงพอ ไปถึงตัวสมถะแล้วยังไม่ไม่พอใจ มีโอกาสจะทำต่อไปได้อีกก็ทำต่อปีนต้นไม้นะคือวิปัสสนา นะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะ ให้ความสำคัญกับ การเคลื่อนไหวซึ่งเปรียบเสมือนเป็น หนอนผีเสื้อที่เรากำลัง ไต่ กระดึบกระดึบขึ้นเขาไปนั่นเองคือการพยายามต่อสู้ บางครั้งบางคนไปถึงภูกลางเขาก็เดินลงบางครั้งก็ตายบางครั้งก็ป่วยบางครั้งก็ทะเลาะเกาะ กินกันนะเหมือนกันคนปฏิบัติบางคนก็ท้อก็เบื่อก็เลิกไป บางคนปฏิบัติไปแล้วสุขภาพไม่ดีก็มีอันต้องช้าไป บางคนปฏิบัติไปแล้วเกิด ปัญหาและอุปสรรค ต่างๆตามเข้ามาก็เกิดล่าถอยไปอย่างนี้เป็นต้น อย่างตอนกลางวันนี่มีอุบาสกคนหนึ่งมาจาก รู้สึกจะมาจากกรุงเทพนะ ก็ถามตามหาหลวงพ่อตั้งแต่งานอยู่ที่ โคกดินแดงแล้ว ก็โทรไปเขาก็มาหาไม่พบ <coughs> วันนี้เขาตามมาอีก ก็ถามเขาเรื่องนี้เรื่องว่าปฏิบัติ เขาเคยบวชมาแล้ว <coughs> ห้าเดือน <coughs> บวชปฏิบัติแบบเรานี่แหละ แต่ว่ามันตัด นิสัยแห่งความติดสุขไม่ได้ติดสุขติดปีติติดปัสสัทธิไปติดปีติ นะติดวิปัสสนู คือหมายความว่าจิตใจของเราลุ่มหลงไปทางใดทางหนึ่งลุ่มหลงไปทางรักก็รักจริงๆรักมากๆลุ่มหลงไปทางเกลียดก็เกลียด ไม่สุดขั้ว อยากจะทำดีก็ทำมากๆจนเกินจำเป็น ก็เป็นอย่างนี้ไม่สามารถสมดุล หยุดยั้งในสิ่งที่จิตมันไปตกหลุมตกร่องของฝ่ายดี ก็เลยได้ตรวจสอบเขา ก็บอกว่าที่เราปฏิบัติมาตลอดเนี่ยเราสำคัญว่า เราอยู่กับความรู้สึกตัว แต่เราไปสำคัญมั่นหมายเอาตัวเนี่ยเป็นรูป เอาเอาร่างกายเนี่ย เป็นที่ตั้งของความรู้สึกตัวที่เป็นรูปเราไปเพ่งรูปไปเพ่งอาการของรูปที่หนัก ที่เจ็บว่าเป็น ภาวะที่เป็นจริงนะ <coughs> นั่นก็ทำให้อารมณ์ นั้นปนปลอมระหว่าง สมถะวิปัสสนาเพราะจิตยังหนักอยู่ในสภาวะของรูปอยู่ยังแยกนามไม่ออก ก็นั่นบอกว่าให้ไปแยกให้เห็นความรู้สึกตัวล้วนๆให้ได้ หมายถึงความรู้สึกมาที่ตัวแต่ไม่ใช่รู้สึกไปที่กายที่แข้งที่ขาที่มือที่ยก แต่ไม่ได้รู้สึกตรงนั้นแต่รู้สึกทั้งตัวก็เลยรู้สึกตัว เคลื่อนไหวให้รู้สึกตัว ไม่ได้บอกว่าเคลื่อนไหวให้รู้สึกทั้งมือสึกเท้า แต่เคลื่อนไหวให้รู้สึกสึกตัวคือรู้สึกทั้งหมด ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ย ว่ามันมีความรู้สึกในส่วนไหนบ้างเป็นอย่างไรตามรู้ตาม แก้ตามปรับให้มัน ให้มันชัดไว้เสมอเนี่ยลักษณะนี้ ดังนั้นเวลาเราไปปฏิบัติเนี่ย เรา มีอารมณ์ต่างๆเดี๋ยวง่วงเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเซ็งเดี๋ยวคิดเดี๋ยว ท้ออะไรสลับกันไปสลับกันมา อันนั้นคือเป็นสิ่งที่มาทดสอบใจเราท่านเองนะ ว่าใจของเราอยู่ตรงกลางจริงไหม ถ้าใจเราอยู่ตรงกลางไม่ได้มันก็จะโดดไปกับอารมณ์ที่มานั่นแหละเวลาเบื่อฉันก็เลิก เวลาฉันยันฉันก็ทำเวลาชอบฉันก็เอาเวลาไม่ชอบฉันก็ทิ้งอะไรตรงเนี้ยมันก็จะ ทดสอบแต่ถ้าหากว่าเราเจริญวิปัสสนาเป็น ไม่ว่าอารมณ์อะไรที่ผ่านเข้ามาเราก็ดูมันเฉยๆสลัดทิ้งไปสลัดทิ้งไปสลัดทิ้งไป นำใจมาเฝ้าดูอยู่ตรงกลางตามดูไปเรื่อยๆ อันไหนที่มันจะเข้ามาติดมาเกาะก็สลัดทิ้งไปอันไหนที่มันผ่านไปก็ผ่านเลย นะแต่ในส่วนที่พยายามทำอย่างนี้มันก็เป็นกุศลกรรมนะได้ใช้สติใช้สมาธิ ใช้ปัญญาใช้ความพยายามวิริยะอุตสาหะ ตัวนี้ที่มันจะ ทำให้เราเข้าใจนะ เวลาเรานั่งไปเวลาง่วงเรารู้สึกตัวเราก็ต้องปรับเรื่อยๆถ้าเรานั่งในท่าเดิมมันก็ง่วงไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าปรับปั๊บมันก็เลื่อนลงมันก็กระจายก็ตื่นตัวใหม่ ในการปฏิบัติมันจะช่วยให้เราปรับได้โดยวิธีนี้รู้สึกตัวได้ง่าย เพราะขณะนี้เรานั่งสบายไหมไม่สบายอย่างไรปรับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าสติก็จะมีกำลัง แต่ถ้าเรานั่งท่าใดท่าหนึ่งเราแช่โดยที่ไม่ปรับไม่เปลี่ยนไม่เคลื่อนไม่ไหวนะสติแล้วก็จะอ่อนกำลังเพราะว่า กำลังของอินทรีย์เนี่ยมัน มีปัญหากำลังของจิตก็พลอยมีปัญหาไปด้วยมันสัมพันธ์กัน นั้นก็คอยเฝ้าดูสังเกตปรับเปลี่ยนเรื่อยๆให้สบาย อันไหนไม่สบายก็คอยแก้ไขปรับเรื่อยๆอันนั้นเป็นตัวของ สติสัมปชัญญะช่วยให้เราเกิดความโปร่งเบาสบาย แต่ถ้าเราขาดสติสัมปชัญญะมันจะหนักจะนวงจะทวงจะทำไงไม่สนใจ มันก็หนักไปเรื่อยๆใจไม่สบายกายไม่สบายใจก็ไม่สบาย พอใจไม่สบายก็เป็นเหตุให้เกิดโมหะความง่วงความเหงาความเบื่อความเซ็งความขี้เกียจความเบื่อความเบลอ จะแก้ยากแล้วทีนี้มัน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 หนักแก้ยากถ้าปรับก็ปรับให้แรงเลยปรับให้มันชัดไปเลยเปลี่ยนไปคนละท่าเปลี่ยนไปคนละที อันนี้เขาเรียกว่าความเพียรเพียรแปลว่ากล้าหาญนะ ไม่ใช่ว่าเพียรไม่ใช่ว่าเบื่อหน่ายท้อถอยกล้าในการที่จะปรับจะเปลี่ยนจะเคลื่อนจะไหว ให้มันชัดๆให้มีกำลังนะ ดังนั้นเองก็ วันนี้ ตามที่กิจกรรมเราแจ้งตอนเช้าว่าเออวันนี้จะมีการ ทำบุญทำทานของญาติโยม เราก็ ค่อยได้อนุโมทนาส่วนบุญเขาด้วยนะ เพราะนั้นในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยกลับไปเดินจงกรมไปสร้างจังหวะที่พักของเราดู ว่าเราสังเกตเห็นความ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าความอ่อนเพลียเพลียแรงเป็นยังไง ใจเป็นยังไงสังเกตเห็นความ อยาก สบายต่างๆเป็นยังไง เราสามารถที่จะ ทวนกระแสมันบ้างได้ไหม มันก็ฝึกไปเงี้ยเขาเรียกฝึกปฏิบัติธรรมคือฝึกกับของจริง ไม่ได้ฝึกให้จิตสงบไม่ได้ฝึกเอาความสุข ความ สบายอะไรนะฝึกเพื่อให้สังเกตเพื่อให้ศึกษา นี่ที่ว่าวิปัสสนามันยากมันยากตรงนี้ คือเราจะต้องกระตือรือร้นในการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่เกิด ไม่ใช่ แช่ไม่ใช่เสวยไม่ใช่เสพในความสุขสงบที่เกิด